ป๊าดมาก็จัดเลยครับ ยังบ่เห็นเลยจัดเลยครับป๊าดตัวบักใหญ่เลยเอาจะขึ้นไปบ่นี่ ป๊าดบ่ได้ตัวเลยครับตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้ ใส่โลบ้าง จักโลนี่พุ่นน่ะ เบิ่งนะครับนี่ครับเบ็ดครับ
บอกว่า
ลงใต้น่ะ
ไม่ยื่นใต้ขึ้นครับ
ดึงขึ้นมาได้นี่
จะแก้ผ้าลง
เอ้ยอย่าว่าเธอดึงขึ้นมาค่อยดึงลากมามันเมื่อยก่อน สีจังไหมนี่
ไม่เดี๋ยว
ปัดไม่เดี๋ยวก็โดนเลยนะ ไงบ่ตัวใหญ่ตัวน้อย
บ่เห็นครับบ่เห็นตัว แล้วมันดูดดิ
เนื้อตัวใด
เนี่ยตัวส่ง
เนื้อแดงอ่ะ
ครับ
ให้ลองกันหมุนๆขึ้นมาได้บ่ หลุดมั้ง
บ่บ่รู้ครับ
หลุดแล้วมั้ง ตึงมืออยู่บ่
รถถึงบอกว่าเนี่ย ว่าไป
เฮ้ยลงกัดหำดิ <laughs> กำลังนี้ปลายังถือเบ็ดอยู่ครับยังอยู่ใต้น้ำอยู่ครับยังขึ้นบ่ได้ครับ หาวิธีเอาขึ้นอยู่ครับแต่ว่าเป็นปลาชะโดใหญ่อยู่ตัวนี้ จะประมาณจักโลยังบ่รู้ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งครับให้ชมเบิ่งว่า มันสิใหญ่ชั้นใดนะครับเบิ่งก่อนว่ามันสิตัวใหญ่ชั้นใดเอาแล้วครับเนี่ยนะ
อยู่ อยู่
ดึงแล้วครับเอาแล้วครับนี่ มาแล้วดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วครับดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้วครับกำลังดิ้นน่ะบุบักใหญ่เลยครับ ใส่มันห้าหกโลบ่ตัวนี้ครับ ประมาณห้าหกโลบ่ตัวนี้ ใหญ่อีหลีครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวใช้เบิ้งครับ ตัวนี้เบ็ดยังขึ้นไม่ได้ครับยานเบ็ดหัก เนี่ยถอดสายกับกระเปแล้วว่าสันจะขึ้นได้บ่เนาะว่าสันว่า
เดี๋ยวขึ้น
อืม เดี๋ยวเอาครีมจับก่อน ตัวนี้ครีมตัวนี้ครีมหน่อย อ๋อสู้กับปลาโดครับมันหนักแห้งเลยครับปลาตัวนี้ครับ โอ้สุดยอดเลยปลาโดตัวใหญ่ครับครับ คือสิขึ้นยากอยู่เนี่ย ขาดเด้
โอ้ยบ่ได้แก้ผ้าลงน้ำบ่เนี่ย
นี่มันมันบ่น่าปานนั้นนะ มันติดหยัง คือดิ้นอยู่เมื่อกี้นี่ มันบ่มีหญ้าหยังนะข้างล่างน่ะ เฮ้ยแก่ไหนแก่ไปมันกัดเด้กัดกัดเจ้าดิกัดเด้หัวหน้ากัดเด้มันมันสู้มันกัดเด้สู้ก่อนสู้ก่อนสู้กับมันก่อนมันเป็นเด้ <coughs> ขึ้นปะโอ้แห้งครับปลาโดเขายังบ่เมื่อยครับมันยังบ่เมื่อยครับยังสู้เบ็ดอยู่ครับแต่รู้ว่าไงครับโอ้นะครับโอ้เป็นครับโอ้โอ้เห็นหางแล้วโอ้หางครับใหญ่ครับครับปอดใส่นี่ปอดบ่ธรรมดาครับปอดใหญ่อีหลีครับเฮ้ยเดี๋ยวอย่าโกงเป็ดไหลเป็ดหักนี่เบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเลยครับเบิ่งใกล้ๆเลยครับโอ้ใหญ่ครับมามามา
มามามาคิมคิมคิม
เนี่ยขี้มาแล้วนี่ใส่มาครบครบกับมีใส่ขนาดรุดแล้วรุดแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาขึ้นมาใช่ใช่ใช่
ปอด
ใช่ใช่ใช่ขึ้นมา
ปอดใส่นี่มาจากโลกครับปอดเบิ่งนะครับใหญ่บ่ครับ
ลบลบลบขนาดลบดึงขึ้นเลย
ปอด
เอาอยู่
โอ้บ่แม่นตัวน้อยๆนะครับใส่นี่ครับปอดจะกิโลจะวะเดี๋ยวนะ
야,
นะเอาภาพนิ่งนะ
어마어마한 낚시구나.
ภาพนิ่งบ่นะภาพนิ่งบ่
이거, 이거 뭐 해 먹어?
ชาโมชิฮะ
예? 우와.
โอเคได้ละเดี๋ยวภาพนิ่งให้ละ
고기 하나 찍어보자.
네
เดี๋ยวภาพนิ่งให้ละปอดใหญ่ค่ะครับเบิ่งครับปอดประมาณจักโลนี่
เออวันอยู่ประมาณหาสี่รู้หาสี่สี่ประมาณสี่ครับสี่
สี่ สี่โลติ
ครับผม
อ๋อ
와, 또 엄청 크다, 엄청 커.
야, 이거 고개 있네.
งัดบ่ขึ้นครับวันนี้ครับ
งัดบ่ขึ้นเลยครับปอดใส่นี่บ่ธรรมดาครับ
이거 못 먹어?
먹어요.
어, 그러니까 먹어야 지.
예, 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 먹어요.
저 위에 저 사람이 저 위에 다리
음.
지금 거기에서도 이만한 거 잡았어, 그 사람.
어.
이거 구경하고 내려왔어. 이야.
พามาสิทางยากสิ
아니, 이거
이게 뭐야? 이 메기야?
어?
뭐야 이게?
어떤 거요?
이름, 이 고기 이름.
아, 아, 가무시.
아, 가물치. 어이,
가무시.
가물치 고기 최고 좋은 건데?
어.
ปอดใหญ่ครับ
가물치.
이건 어디 가 서 잘 구워도 못해.
อ๋อ
시골 이나 나오고.
สี่ห้าโลหกโลพุ่นน่ะหัวหน้ามันบ่น้อยๆนะ
ดีนะ
ฮะ
<laughs> มันนี่ดอกเดียวอยู่
고기가 있네.
สิใส่หยังเมื่อบัดเนี่ย
여기 낚시 자주 오더니만 오늘 하나 잡았네.
เฮ้ย
ทำงานครับผม สายแก้คันครับ สายแก้คันครับทำงานครับผม สายแก้คันครับผม เละครับ เละบรรโจครับ งัดไม่ขึ้นครับ เบ็ดเฉียบหักครับผม รุ่นแต่ว่าได้
นี่ดีป้าเนี่ยเสาเนี่ยเสานี่เป็นน้อยนี่เสาเนี่ยน่องเสานี่เป็นน่องอ่ะ เบิ้งนะครับนี่เสาเนี่ยหัวนี่เป็นน่องครับ ว่าใหญ่ซ้ำใดครับเบิ้งครับ พาดใหญ่ครับ สุดยอดเลยครับ
อ่าตัวนี้ตัวน้อยตัวอ้วนตัวงูเหลี่ยมวะ
บอกมือมือนี่ตัวน้อยผมคือว่านี่ตัวใหญ่น่ะ
เอามาใส่ผม
เดี๋ยวโอเคเก็บข้าวกัน
เรียกไงว่าขางานใน